สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาปลูกไม้ยูคาลิปตัสนะครับ เป็นพืชทางเลือกอีกชนิดหนึ่งครับ มาปลูกในหน้าพื้นที่แปลงนี้เคยทำนาข้าวมาเป็นสิบสิบปีนะครับ เป็นนาห้วยนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตั้งอยู่เป็นพื้นที่ที่มีภูมิศาสตร์ค่อนข้างเป็นปัญหาครับ เพราะว่าเวลาน้ำหลากมาทุกครั้งนี่คันนาก็สิขาดนะครับ ก็สิเฮ็ดให้เราบ่สามารถขังน้ำใส่นาได้ครับ ก็สิเกิดหญ้านะครับ ผลผลิตก็บ่เท่าที่ควรนะครับ ต้องป้านคูคันนาทุกปีครับ ต้นทุนในการเพาะปลูกสูงมากครับ ไม่คุ้มทุน ปีนี้เลยตัดสินใจมาปลูกไม้ยูคาแทนข้าวครับ เป็นพื้นที่ประมาณห้าไร่นะครับ มื้อนี้ปลูกไม้ยูคาที่ได้ต้นพันธุ์ที่บ่มีความเหมาะสมปานใดครับ ต้นพันธุ์ยาวประมาณห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรโดยเฉลี่ยครับ มันจึงพบปัญหาเวลาเอาออกปลูกแล้ว มันสิโน้มเอียงครับ ลำต้นโน้มเอียง มันจำเป็นต้องหาไม้หาเชือกมามัดประคองไว้ครับ เพื่อจัดรูปทรงให้มันได้ครับ เพื่อเจริญเติบโตสิเป็นไม้ที่ลำสวยงามครับ ถ้าเป็นเหมาะสมนี่น่าจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตร ต้นพันธุ์จะดีมากครับ บ่ต้องเสียเวลาในการทำไม้ บ่ต้องเสียเวลาในการผูกยึดประคองครับ อันนี้ยาวเกินไปครับ เจอปัญหาครับ เป็นอุปสรรคเสียเวลาในการปฏิบัติงานครับ อันนี้ก็ถือเป็นเศรษฐกิจต้นไม้พืชต้นไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งครับ เอามาปรับให้เกิดความเหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเองครับ เพื่อสร้างมูลค่าให้กับพื้นที่ตัวเอง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยนำพืชที่เหมาะสมมากที่สุดมาปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ได้นำมาแชร์สู่พี่น้องฟังครับ ปรับเปลี่ยนพื้นที่นาเป็นพื้นที่ปลูกไม้ยูคาลิปตัสครับ อันนี้ก็มาบอกสู่พี่น้องครับฟังเนาะครับเนาะ เอาละครับ คลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ